เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
จากนั้นกดคัดลอกข้อความครับ มันก็จะบอกว่าคัดลอกแล้วนะครับ ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก่อนนะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ เจ็ด แล้วนะครับ Copy Button ก็กดสร้างนะครับ สำหรับใครที่สนใจโปรเจกต์ไหนก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ เปิดเข้าไปในโฟลเดอร์เลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอสร้างชีตขึ้นมาหนึ่งชีตเพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูลก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็เลือก Google Sheet ครับ ขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เป็น Data Copy Button นะครับ สำหรับคอลัมน์ A กับคอลัมน์ B นะครับ ให้ตั้งชื่อตามนี้นะครับ เป็นคอลัมน์ A ตั้งชื่อเป็น Name คอลัมน์ B ตั้งชื่อเป็น Detail นะครับ โดยในคอลัมน์ A นี้นะครับ จะเป็นชื่อของปุ่ม เมื่อเรากดปุ่มนี้นะครับ จะมาคัดลอกข้อมูลในคอลัมน์ B นะครับ เดี๋ยวผมขอจำลองข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ ก็จำลองขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปรับแต่งให้ดูสวยงามแล้วก็สบายตานะครับ ตึงไว้หนึ่งแถว ข้อความตรงนี้นะครับ A และ B นะครับ แนะนำให้ตั้งค่าเป็นข้อความธรรมดานะครับ ตรงที่รูปแบบนะครับ ตัวเลขให้เป็นข้อความธรรมดานะครับ จะใส่เลขศูนย์ข้างหน้าได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเมื่อเรามีฐานข้อมูลแล้ว กลับมาที่หน้า Google Drive นะครับ เรามาเขียนโค้ดกันครับ คลิกขวาแล้วเลือกเพิ่มเติมไปที่สคริปต์ของ Google App จากนั้นเลือกสร้างสคริปต์ โครงการไม่มีชื่อตรงนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ Copy Button นะครับ เปลี่ยนชื่อครับ ฟังก์ชันที่มีอยู่นะครับ ตรงนี้ลบออกไปก่อนนะครับ จากนั้นวางโค้ดนี้ลงไปครับ รหัส จี เอส ตรงนี้เราจะเปลี่ยนอยู่แค่ ไอ ดี sheet นะครับ แล้วก็ชื่อ sheet นะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ชีตที่เราสร้างไว้นะครับ ให้เราไปทำการคัดลอก ไอ ดี sheet มา ก็คือชุดนี้นะครับ หลังจาก slash d ไปก่อนถึง slash edit Ctrl C คัดลอกครับ จากนั้นมาวางที่ ไอ ดี sheet ตรงนี้นะครับ วางแทนเลยนะครับ Ctrl V get sheet by name sheet หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้เป็น sheet หนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วเราต้องไปสร้างไฟล์ เอช ที เอ็ม ไอ ที่ชื่อว่า index นะครับ ตรงนี้เราขอคัดลอกชื่อไปเลยนะครับ จากนั้นมากดที่เครื่องหมายบวก สร้าง เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า index ตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ในไฟล์ index จะมีโค้ดอยู่ลบออกไปก่อนนะครับ จากนั้นวางโค้ดนี้ลงไปครับ ไฟล์ index เราแทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ จะเปลี่ยนเฉพาะข้อความที่เราต้องการแสดงเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วกดแผ่นดิสครับบันทึก บันทึกเสร็จแล้วนะครับ การทำให้ใช้งานได้ แล้วก็การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ครับ ที่แถบฟันเฟืองตรงนี้เลือกเป็นเว็บแอป อ่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ทุกคนนะครับ ผู้มีสิทธิ์เปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มากดการทำให้ใช้งานได้นะครับ ในครั้งแรกระบบต้องการสิทธิ์เข้าถึงก่อนนะครับ กดให้สิทธิ์ เลือกอีเมล Advanced ไม่ปลอดภัย เลื่อนขึ้นไปยอมรับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นเว็บไซต์ที่ลงท้ายด้วย exec นะครับ exec ก็คือสามารถไปใช้งานได้เลยนะครับ ผมจะกดเสร็จสิ้นก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะมากดที่เดิมนะครับ การทำให้ใช้งานได้แล้วก็นำการทดสอบไปใช้งานก่อนนะครับ เผื่อเรามีการแก้ไข ก็จะได้ลิงก์นี้มานะครับ เป็นลิงก์ที่ลงท้ายด้วย dev นะครับ เป็นลิงก์สำหรับทดสอบนะครับ ผมก็จะเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ในการกดมาครั้งแรกนะครับ ถ้าเรากดคัดลอกข้อความเลย มันก็จะบอกว่ากรุณาเลือกชื่อก่อนนะครับ คือตรงนี้นะครับปึ๊บรายละเอียด เมื่อเราคลิกปุ๊บก็จะเจอรายละเอียดตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ มันจะ default มาจากตรงนี้นะครับ มาจากแผ่นงานชี้ของเรา จากนั้นกดคัดลอกข้อความครับ มันก็จะบอกว่าคัดลอกแล้วนะครับ คัดลอกจริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ จริงนะครับ ดูตัวใหม่นะครับโอนเงินก็จะขึ้นตัวนี้มานะครับ กดคัดลอกครับ คัดลอกแล้วนะครับ ทดสอบดูคัดลอกจริงหรือเปล่า โอเคนะครับ เราสามารถเพิ่มชื่อนะครับ แล้วก็เพิ่มข้อความที่เราจะคัดลอกได้นะครับ ซึ่งจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้เราในกรณีที่เราต้องการใช้คำเหล่านี้บ่อยๆนะครับ ใช้กรณีที่เราจะติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นโดยใช้โปรแกรมที่เราไม่มีข้อความที่เราบันทึกไว้นะครับ ไม่เหมือนกับ ไลน์ Official Account หรือว่าเพจ Facebook นะครับ ซึ่งแอปเหล่านี้จะมีการบันทึกคำที่ใช้บ่อยๆเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเราติดต่อในช่องทางอื่น เราก็สามารถนำตัวนี้ไปแทนได้ครับ ทีนี้เรามาดูโค้ดกันนะครับ ในช่อง Index นี้นะครับ ก็จะมีคำว่าเลือกและคัดลอกข้อมูล เลือกชื่อ เลือกข้อความที่นี่ รายละเอียดนะครับ แล้วก็คัดลอกแล้ว หรือไม่ก็กรุณาเลือกชื่อก่อน สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ ไปเปลี่ยนคำได้ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ปรับแต่งอะไรหรือว่าปรับแต่งเสร็จแล้วเราก็นำลิงก์ exec ไปใช้งานนะครับ การจัดการทำให้ใช้งานได้ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราได้บันทึกไว้ มาดูมาดูที่คำว่าเว็บแอปนะครับ จะเป็นลงท้ายด้วย exec นะครับ คัดลอกไปเลยนะครับ เราก็สามารถนำลิงก์นี้ไปวางได้นะครับ ผมจะมาวางในเว็บไซต์ที่สร้างโดย GoogleSites นะครับ ถ้าใครสนใจวิธีทำเว็บไซต์ด้วย GoogleSites ก็สามารถสามารถไปค้นหาได้ในช่องของผมนะครับ ซึ่งผมได้ทำการใช้งานเกี่ยวกับการออกแบบเว็บไซต์โดย GoogleSites เอาไว้นะครับ อันนี้ขอบวกลิงก์ใหม่นะครับ วางลิงก์ลงไป ชื่อ มุมคัดลอกข้อความ เปิดแท็บใหม่นะครับ เสร็จสิ้นครับ ดูตัวอย่างนะครับ มุมคัดลอกข้อความอยู่ตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ หากเราเปิดจากโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ แล้วก็ลองไปปรับแต่งโค้ดดูนะครับ หรือว่าอยากให้ผมปรับแต่งโค้ดตรงไหนส่วนไหนสามารถแจ้งได้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ โค้ดผมก็จะวางไว้ที่ใต้คอมเมนต์สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ